สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีตุลก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนถึงวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ตุลาคม ค่ะ การทำนายนะคะของ Marine Tarot นะ เราจะแบ่งออกเป็นสามช่วงนะคะ ก็คือช่วงแรกจะเป็นคำทำนายสำหรับคนโสดค่ะ หรือว่าคนที่มีคนที่คบที่คุยอยู่แต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นคำทำนายนะคะสำหรับคนที่มีแฟนนะคะ มีคนที่ตกลงคบกันแล้วนะคะ สถานะชัดเจนนะคะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายจะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ อยู่กันเป็นครอบครัวแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากคนโสดเลยนะคะ ว่าในเดือนมีนาคมนี้นะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรค่ะ ค่ะ คุณได้ไพ่ สองไม้เท้าค่ะ สองไม้เท้าก็จะเป็นไพ่ที่แบบว่าเกี่ยวกับการมองอนาคตนะคะ หรือว่าการเข้าไปอยู่ในโลกที่ไม่คุ้นเคย ได้ไพ่ห้าเหรียญค่ะ ค่ะ แล้วก็ไพ่ราชินีถือเหรียญนะคะ คนโสดนะ เดือนนี้อาจจะแบบว่าเริ่มคุยกับใครนะคะ หรือว่าถ้าไม่คุยก็เหมือน อ่า อาจจะเข้าไปทำกิจกรรมอะไรสักอย่างนะคะ หรือว่ากำลังมองเห็นนะคะ มองเห็นบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะเข้าไป อยากจะเข้าไปเหมือนกับว่าเข้าไปสัมผัสหรือว่าเรียนรู้นะคะ เรื่องราวต่างๆแบบใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ เดือนนี้นะคะมี มีบรรยากาศการง้อ เหมือนว่าง้อมากอะไรเงี้ย เหมือนคุณต้องแบบรู้สึกว่าตก ตกเป็นคนที่ เอ่อ เหมือนด้อยกว่านะคะ ในความรู้สึกอะ ถ้าจะเป็นความสัมพันธ์ก็เป็นความสัมพันธ์ที่คุณต้องง้อ หรือว่าถ้าคุณเริ่มต้นคุยกับใครนะ ก็เหมือนคุณเป็นคนที่พยายามอย่างมากนะคะ คุณพยายามอย่างมากที่จะ เอ่อ เข้าไปแบบทำให้ความสัมพันธ์มันพัฒนา หรือว่าถ้ามีการที่ต้องเริ่มคุยกับใคร เหมือนคุณเป็นคนชวนคุยก่อนตลอดอะไรแบบเนี้ยนะ เขาก็จะไม่ค่อยสนใจอะไรมาก คุณก็รู้สึกว่า เหมือนคุณรู้สึกว่า เออ ทำไมมันถึงนิ่ง หรือว่าแบบ คือทำไมคุณต้องเป็นคนที่ง้ออะไรมากมายเนาะ จริงๆที่คุณพยายามที่เข้าคุยไปคุยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบางคนเนาะเราเป็นคนโสดอะ บางทีก็อยากเข้าไปเจอเพื่อนคนเนี้ย หรือว่าคนที่คุยอยู่เนี่ย ที่ เอ่อ น่าสนใจ เขาดูน่าสนใจเนาะ เขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเข้า คุณได้เข้าไปพบเห็นสิ่งใหม่ๆที่คุณแบบไม่คุ้นเคย คุณอาจจะรู้สึกว่าว่า เออ อยากจะคุยแต่เขากลับไม่ค่อยมีปฏิกิริยาตอบสนองสักเท่าไหร่นะคะ ค่ะ เป็นไปได้นะคะว่าคนที่คุณคุยอยู่อ่ะ เขาเป็นคนธาตุดิน เขาก็จะมีความนิ่งๆของเขาแบบนั้นนะคะ ที่ไม่ค่อยมาแบบกระตือรือร้นกับการที่จะแบบว่าคุยหรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูให้คำแนะนำกันนะคะ ค่ะ ได้ไพ่อัศวินถือไม้เท้าค่ะ ก็นะคะ อัศวินถือไม้เท้าก็จะเป็นคนที่ลุยๆบุกๆเนาะค่ะ ก็ ไม่เป็นไรหรอกค่ะเนาะ ถ้าเราอยากคุยเราก็คุยไปนะคะ ก็เราเป็นคนอยากคุยอ่ะ ก็คือ ก็คือเราก็เป็นคนที่แบบชวนคุยก่อนได้นะ ไม่ต้องไปรู้สึกน้อยใจนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าความสัมพันธ์ไปกันไม่ได้ก็เป็นเพื่อนกันนะคะ ค่ะ อืม แต่ว่าอย่าใจร้อนนะคะ ให้ค่อยๆคุยไปนะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะ มันเป็นการแบบคุยกับเพื่อนใหม่อะค่ะ ถ้าเราคุยไปสักพักอะ ช่วงแรกๆเขาอาจจะเป็นคนแบบนั้น แต่ว่าถ้าคุยไปสักพัก ถ้าเขาโอเคเนาะ เขา เขารู้สึกว่า เขาคุยกับคุณแล้วถูกคออะไรเงี้ย เขาก็อาจจะเป็นคนทักมาก่อนได้ในอนาคต แต่ว่าตอนเนี้ยมันก็ว่าไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปคิดมากนะคะ ไม่ต้องไปคิดมากว่า เออ ไม่ต้องไปน้อยใจ ถ้าเราอยากคุยเรามีความสุขเราก็คุย แต่ถ้าคุณรู้สึกแบบ เออ ทำไมต้องง้อ ไม่ง้อแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์มันเป็นแค่คนคุยแค่นั้นเองนะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะ ของชาวราศีตุลใน เอ่อ ที่เป็นคนโสดเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ คนที่มีแฟนเดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ได้ไพ่ราชาถือเหรียญค่ะ ไพ่อัศวินถือดาบค่ะ แล้วก็ไพ่ หกเหรียญนะคะ เดือนนี้นะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณนะคะ เป็นชาวธาตุดินนะคะ ชาวภาคดินก็จะเป็นคนที่เกิดในราศีพฤษภมังกรแล้วก็กุมนะคะ คนลักษณะของคนธาตุดินอ่ะเขาจะเป็นคนที่นิ่งอะแหละ ค่อนข้างที่จะนิ่งนะคะ หรือเป็นไปได้ว่า เดือนนี้ไม่คุณก็คู่ของคุณน่ะนะคะ ค่อนข้างที่จะนิ่งเนาะ แบบบรรยากาศไม่ได้แบบโรแมนติกอะไรมาก ความสัมพันธ์อาจจะคบกันมาสักพักแล้วมันก็เลย เหมือนไม่ได้หวือหวาอะไรเนาะ ก็คือต่างคนต่างจะนิ่ง เพราะว่าเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกมั่นคงแล้วอ่ะ ก็ เป็นความคุ้นเคยชินแล้วนะคะ อาจจะไม่ได้แบบแสดงออกมากนะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกน้อยใจนะ ทำ เหมือนแบบ คุณรู้สึกว่าการฝ่าฟันนะคะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันยากเนาะ ความรู้สึกของคุณนะคะ ชาวราศีตุล ทำไมบางอย่างมันยากมันเหนื่อยนะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้เหนื่อย คุณต้องต่อสู้อุปสรรคอะไรมากมายนะคะ อาจจะเป็นนิสัยของกันและกันนะคะ พื้นฐานชีวิตที่ไม่เหมือนกันอะไรแบบเนี้ยเนาะ นะคะ แล้วก็ถ้าไม่คุณคู่ของคุณน่ะ มีการขอความช่วยเหลือกันอยู่นะ อาจจะเป็นเรื่องเงินหรือว่าเรื่องอื่นก็ได้นะ แต่ว่า เป็นฝ่ายพึ่งพิงนะคะ มีคนใดคนหนึ่งที่จะต้องพึ่งพิงในเดือนนี้นะ ก็ หรือไม่ก็คืออาจจะเป็นคนอื่นนะ เข้ามาขอความช่วยเหลือเป็นได้นะคะ เพราะมีไพ่ของการขอความช่วยเหลือนะคะ หรือว่า ถ้าคุณสองคนคบกันแล้วเหมือนกับคนใดคนหนึ่งที่ มีปัญหาเนาะ อาจจะต้องมีการช่วยกันต้องหยิบยื่นอะไรแบบเนี้ยนะ ก็ลองดูค่ะ ค่ะ ถ้า ถ้าไหวนะคะ ก็ช่วยตามกำลังนะคะ ถ้ามีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือ แต่ถ้าครัวคุณเองก็แย่เหมือนกัน คุณก็ลองดูเนาะ ให้แบบ ลองพิจารณาดูนะคะ ให้ไปตามที่ตัวเองไม่เดือดร้อนน่ะนะคะ ไพ่คำแนะนำได้ไพ่สองไม้เท้านะคะ ค่ะ คือ ไพ่สองไม้เท้าก็จะเป็นไพ่แบบการมองอนาคตเนาะ การที่กำลังที่จะเริ่มอนาคตแบบ หรือว่าทำบางสิ่งบางอย่างที่ เป็นอะไรที่เราไม่คุ้นเคย เป็นอะไรที่เราแบบ เหมือนเข้าไปเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ ไปสู่โลกใหม่ หรือว่า สังคมใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นธรรมดานะคะ ที่คุณจะรู้สึกเหนื่อยเนาะกับการปรับตัวนะคะ ยังไงก็สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนที่มีแฟน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าคนที่มีครอบครัวแล้วเดือนนี้เป็นอย่างไรค่ะ เดือนนี้นะคะได้ไพ่เดทค่ะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของไพ่กันต่อไพ่เดทเห็นแล้วอาจจะทำให้บางท่านรู้สึกอุ๊ยไพ่เนี้ยขึ้นจะเป็นยังไงนะคะ The Chariot ค่ะ อ่าปิดดีนะคะไพ่หกไม้เท้าค่ะ ไม่แย่นะ อาจจะเป็น มีไพ่เดทขึ้นก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างมันจะต้องแบบเป็นเรื่องของความทุกข์ร้อนอย่างเดียวนะคะ อาจจะเป็นการจบบางอย่างเพื่อเริ่มบางอย่างนะคะ ค่ะ น่าจะดีด้วยแหละนะ คุณต้องเดินทางไกลแล้วค่ะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ช่วงนี้ บางอย่างที่จบลง บางอย่างที่คุณต้องยอมละทิ้งไปนะคะ แล้วคุณก็เริ่มต้นเดินทางไกลนะคะ หรือว่าคุณเริ่มแบบที่จะปรับตัวแล้วว่าคุณจะอยู่แบบไหนนะ บางท่านก็อาจจะไกลคู่นะคะ ช่วงนี้ห่างคู่นะคะ เพราะว่าเอ่อ อาจจะเป็นคนที่ทำงานคนละที่ หรือว่าเป็นคนที่ คบคนต่างชาติ หรือว่าแต่งงานกับคนต่างชาติ หรือว่าน่าจะ มีคนใดคนหนึ่งต้องออกเดินทางนะคะ เพื่อไปทำอะไรบางอย่างในที่ที่มันไม่ได้อยู่ที่เดียวกันเนาะ หรือว่าอาจจะอยู่ด้วยกันนั่นแหละ แต่ช่วงนี้เดินทางไปพบลูกค้าบ่อย หรือว่าอาจจะต้องไปทำงานต่างจังหวัดอะไรแบบเนี้ยเนาะ คือทำให้รู้สึกว่าช่วงนี้ห่างนะคะ แต่ไม่ แต่ไม่ต้องเครียดนะคะ เพราะว่าไอ้สิ่งที่ทำนะ จะทำให้มีผลดีนะ เข้ามาในอนาคตไพ่หกไม้เท้าเห็นไหมคะ เหมือนเป็นการต่อสู้แล้วก็ได้ชัยชนะนะ บางสิ่งบางอย่างกลับมานะคะ การเดินทางไกลครั้งนี้นะคะ น่าจะมีสิ่งดีๆที่ได้กลับเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องแบบเหมือนห่างๆกันหน่อยนึง แต่ว่าการห่างนะคะของคุณ การห่างห่างกายเนี่ยอาจจะ เหมือนว่ามันก็ทำให้รู้สึกใกล้ชิดได้เนาะ ด้วยการโทรคุยกันอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้โลกปัจจุบันการติดต่อมันไม่ได้ยากแล้วนะคะ อาจจะต้องแบบ ถ้ามีความจำเป็นต้องไปทำงานก็ ก็ต้องหาเงินก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการไพ่เดทเนี่ยจบเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ อ๋อ ก็น่าจะภาระงานนะคะ บางคนอาจจะตัดสินใจออกจากงานหรือเปล่า หรือว่าจบภาระบางสิ่งบางอย่างเนาะ ไม่ ไม่ได้แย่หรอกค่ะ เพราะว่า มันเป็นความเหนื่อยหนักที่คุณรับผิดชอบมาในเดือนก่อนๆเนี้ยค่ะ เดือนนี้มันจบนะ เนี่ยไง ปิดท้ายก็กลายเป็นแบบเออดีนะคะ กลายเป็นว่า จบเรื่องที่คุณเหนื่อยๆนั่นแหละนะ ไม่ได้ไม่ได้แบบว่า ไม่ดี ไม่ได้ไพ่เดทไปนี้ไม่แย่นะคะ ค่ะ จบเรื่องที่คุณเหนื่อย แล้วคุณก็คือคุณจะได้รับข่าวดี ได้รับชัยชนะกับสิ่งที่คุณสู้ คุณเหนื่อย คุณหนักมานะคะ ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ค่ะ ไพ่คำแนะนำ คุณได้ไพ่ The Empress เนาะ สำหรับบางท่านนะ ที่แบบเหมือนว่า เอ่อ เหนื่อยงานหนักมา หรือว่าลาออกแล้วอะไรเงี้ยนะคะ Empress เป็นไพ่ที่แบบอยู่สบายๆ คุณพักก่อนนะคะ ชาร์จพลังชีวิตให้ตัวเองก่อน อะไรที่เหนื่อยที่หนักมาเดือนนี้พักก่อนนะคะ พักให้ตัวเองมีกำลัง แล้วก็ค่อยไปต่อสู้นะคะ หรือว่าใครที่ทำมาแล้ว ผลสำเร็จกำลังมา พักดูชื่นชมความสำเร็จสักครู่ได้ค่ะ มันไม่ได้ทำให้เสียเวลามากเนาะ เพราะคนเราบางทีทำงานหนักมาแล้วอะนะ เออ ก็ต้องแบบเหมือนว่ามีเวลาที่จะชาร์จแบต ดูเหมือนไม่ค่อยเกี่ยวกับเรื่องความรักครอบครัวเลยเนาะ แต่ว่าก็ น่าจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ เพราะว่าไพ่จะขึ้นไปในแง่ของเรื่องงานอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะสำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลนะคะ ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ต่อๆไว้ด้วยนะคะ หรือใครมีอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ